เป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบทัวริงที่เหมาะทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะเอาไปขี่ท่องเที่ยวออกทริปเนี่ยก็ทำได้ในคันเดียวนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่นะครับ แล้วก็มือเก่านะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Autospinn ครับ วันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบอังกฤษอังกฤษนิดหนึ่งนะครับ กับรถมอเตอร์ไซค์สัญชาติอังกฤษครับ กับเจ้านี่เลยครับ Triumph Tiger 660 Sport นะครับ หรือ Tiger 660 นั่นเองนะครับ Triumph Tiger 660 นะครับ จะเรียกได้ว่ามันเป็น Trident ยกสูง ก็ว่าได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้า Trident เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์สำหรับวัยรุ่นนะครับ ตัว Tiger Sport ก็ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สำหรับ วัยทำงานละกันนะครับ เพราะว่าเขายังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ แต่ก็สามารถทัวริงก็ได้ขี่ในเมืองก็ดี รถคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ดีไซน์ภายนอกของ Triumph Tiger 660 เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามาในรูปแบบของตัว Sport Touring นะครับ ล้อหน้า 17 ล้อหลัง 17 นิ้วนะครับ เป็นล้ออัลลอยหน้าหลังนะครับ ล้อหน้า 17 หลัง 17 แม้ว่าจะมีการยกสูงขึ้นมานะครับ อย่างชัดเจน แต่ด้วยความที่เขาใช้ล้อขนาด 17 นิ้วเท่ากันทั้งหน้าหลัง นั่นหมายความว่าจุดประสงค์การออกแบบของรถรุ่นนี้ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบทัวริงนั่นเองครับ ถ้าหากเป็นรถแบบ adventure เนี่ย ส่วนใหญ่ล้อหน้าจะให้มาขนาด 19 นิ้วนะครับ ซึ่งล้อหน้า 19 นิ้วเนี่ย การเอาไปลุยเนี่ยมันจะไปได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นล้อ 17 หน้าหลังเนี่ย มันจะขี่ทางดำได้ดีกว่านะฮะ ในส่วนของความสูงของตัวรถนะครับ เบาะนั่งเนี่ยจะอยู่ที่ 835 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 205 มิลลิเมตร โดยตัวท่อไอเสียของเขาเนี่ยจะติดตั้งอยู่ใต้เครื่องยนต์แบบนี้เลยนะครับ ดูเหมือนรถสปอร์ตนะครับ ขนาดตัวรถของ Triumph Tiger 660 เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับ Honda CB 500X นะครับ ถ้าว่ากันตรงๆนะครับ ขนาดตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ จะว่าพิกัดเดียวกันก็ได้นะครับ ตัวน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 200 กับอีก 6 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ แต่เราจะได้เครื่องยนต์ 3 สูบมาเลยนะครับ ก็แรงกว่านั่นเองนะครับ ดีไซน์ภายนอกของตัว Tiger 660 นะครับ ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้า LED นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะฮะ ไฟหน้า LED ดีไซน์ประมาณนี้นะครับ มีไฟหรี่ในตัวนะครับ ไฟหน้าจะติดแค่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ส่วนข้างซ้ายจะเป็นไฟสูงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่ นะครับ ขวาเป็นไฟต่ำซ้ายเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนไฟหรี่มีทั้งสองทางนะฮะ ด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ คือหัวรถเนี่ยก็คือ รถสปอร์ตเลยดีๆนี่เองนะฮะ แต่ว่ามีการยกสูงขึ้นมา ด้านหน้านะครับมีชิวบังลมขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ ก็แค่ดึงขึ้นมานะฮะ ดึงขึ้นปุ๊บก็สูงแล้วนะครับ อันนี้เวอร์ชันดึงนะครับเอาลงหน่อย ส่วนตัวชอบลงมากกว่านะครับ เอาเตี้ยๆไว้ก่อน นี่นะฮะ ปรับลง เขาจะมีช่องลมตรงนี้นะครับ เวลาขี่ตัวนี้เนี่ย ตัวไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่อย่างอื่น มีข้อสังเกตนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม มาดู เขามีชิล บังลมขนาดใหญ่นะครับ มีการ์ดแฮนด์ให้ด้วยจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตกแต่งเพิ่มเติม ตัวการ์ดแฮนด์ก็ถือว่า Material เนี่ยดีเลยนะครับ เป็น ABS นะครับ เกรดดีมากๆ แข็งแรงทนทานนะครับ จุดยงจุดยึดอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าดูดีดูพรีเมียมนะครับ ถัดมาดูด้านล่างกันหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ โช้คอัพเป็นโช้คอัพหัวกลับจากโชว่านะครับ ขนาดแกนอยู่ที่ 41 มิลลิเมตรระยะยุบอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยระยะยุบ 150 มิลเท่ากันนะครับ แต่โช้คอัพด้านหลังเนี่ยจะปรับได้นะครับ ปรับ preload ได้ นะฮะ ตัวล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ รัดยางมิชลินนะครับ รุ่น Pilot Road 5 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยาง touring ทางดำรุ่น top แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ให้ยางมาดีมากๆนะครับ ตัวยางก็ไซส์ 120/70 ZR17 มาตรฐานของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั้งโลกนะครับ ระบบเบรกหน้านะครับใช้ดิสเบรกคู่มาพร้อมกับ ABS แล้วก็มีตัวปั๊มเบรกจากนิชชินนะครับจำนวน 4 pot ด้วยกันก็บอกได้เลยว่าระบบเบรกเนี่ยสุดยอดนะครับ สั่งการได้อย่างใจนะครับ ตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์ระดับนี้ให้เบรกระดับนี้มาบอกเลยเหลือเฟือนะครับ ถัดมาดูด้านบนกันหน่อย หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบนี้นะฮะปิดก่อน เปิดทีนึง นี่ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเป็น TFT นะครับ2จอแยกกันนะฮะด้านบนเนี่ยก็จะบอกพวก น้ำมันนะครับ ปริมาณน้ำมัน มาตรวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็มาตรวัดความเร็วตำแหน่งเกียร์นะครับ3อย่าง ถัดมานะครับในส่วนของหน้าจอด้านล่างเนี่ยจะเป็นการบอกข้อมูลการขับขี่โดยละเอียดนะครับ สามารถเลือกเมนูต่างๆได้ที่ประกับแฮนด์ด้านซ้ายปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เลื่อนไปนะครับ อันนี้ก็ดูทริปนะครับทริป1ทริป2ดูการใช้น้ำมันนะครับ ขับขี่มาเนี่ยใช้น้ำมัน 20.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ <laughs> บอกเลยทริปนี้ซัดกันตึงมือมากนะครับ ถัดไปนะครับ บอกอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะฮะ trip service นะครับ มีบอกหมดเลยนะฮะปรับแสงจอได้นะครับ ปรับได้ นะฮะ นี่ตำแหน่งเกียร์จะมาโชว์ตรงนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ปรับจูนเมนูอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ละเอียดมาก นะครับผม ถัดมานะครับเป็นโหมดนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ มี 2 โหมดนะครับ มีโหมด Road กับโหมด Rain นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม ถัดมาดูนะครับ ด้านขวานะครับ ประกับแฮนด์เนี่ย ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวประกับแฮนด์สวิตช์ด้านนี้ก็จะมีแค่ปุ่ม off on แล้วก็ปุ่ม start นะครับ ซึ่ง start รถของ Triumph ต้องกำคลัตช์ start นะครับ ถัดมาก็เป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ดีงามมากๆนะครับ แล้วก็ตัวก้านเบรกนะครับ สามารถปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับ มี จงอยตรงนี้นะครับ เจือนมาให้นะครับ เวลารถล้มนะครับ มันจะได้หักได้นะครับ เราก็ยังพอขี่ได้นะครับ อันนี้ดีนะครับ แบบนี้ถือว่าใส่ใจ แต่ว่าเขาให้การ์ดแฮนด์มาก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะฮะ มีการ์ดแฮนด์มาให้ แล้วก็สาเหตุนะครับที่เขาให้การ์ดแฮนด์มาจากโรงงานก็เพราะว่า จะได้รองรับการติดกล่องบรรทุกสัมภาระนั่นเองนะครับ ตามกฎหมายใหม่นะครับ ที่บอกว่ากล่องบรรทุกสัมภาระเนี่ยต้องอยู่ในมิติของรถนะครับ เขาได้ติดการ์ดแฮนด์มาให้มิติของรถเนี่ย พอดีกับตัวกล่องนั่นเองนะครับ ถ้าใช้กล่อง Triumph แท้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถัดมาประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับ ปุ่มเปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟพาสอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มเมนูนะฮะ นี่ตรงนี้เลือกเมนู อันนี้เลือกโหมดนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เลือกต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยว แตร อันนี้คลัช นุ่มมากนะฮะ สไตล์เครื่องยนต์ 660 มี slipper clutch โอ้โห นุ่มนวลจริงนะครับ กุญแจเป็นยังไง กุญแจเป็นกุญแจ shift นะครับ ดีไซน์แบบนี้ นะฮะ เปิดดูฝาถังเป็นแบบไหน ฝาถังก็ติดกับตัวถังน้ำมันเลยนะครับ ดีนะฮะ อันนี้ดี โอเค ปิดไว้ ตัวถังน้ำมันของตัวรถเนี่ย ความจุอยู่ที่ 17.2 ลิตรนะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเนี่ยดีไซน์ให้มีการ shape ตรงนี้นะครับ ทำให้ เข่าของเราเนี่ย grip กับรถได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ grip รถพอดีมากนะครับ ตัวผมสูง 168 เซนนะครับ ขาลงพื้นได้2ข้างแบบประมาณอุ้งเท้านะครับ ก็สไลด์ก้นเอานะครับ นั่งได้เหมือนกัน เป็นรถที่ถือว่าค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ขับขี่นะครับ เจ้า Triumph Tiger 660 คันนี้ เบาะนั่งของเขาความสูงอยู่ที่ 835 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่สูงไปแล้วก็ไม่เตี้ยไปนะครับกำลังดีนะครับ อยู่ในความสูงที่กำลังดี ตัวรถเนี่ย ground clearance ก็ให้มาถึง 205 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ เจอเนินโหดๆก็ไปได้นะครับ พอไปได้ถ้าเปลี่ยนยางหน่อยนะแต่ว่าตัวรถเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อวิ่งทางดำนะครับ ก็เอาไปซนนิดหน่อย เอางี้ดีกว่านะครับ เขาให้ ground clearance มาแล้วนะฮะถัดมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ มี rack นี่มี rack มาให้นะ มี rack อันนี้ดีนะครับ ก็ใช้กล่องแท้ติดได้เลย เดี๋ยวพาไปดูรถเวอร์ชั่นติดกล่องนะครับ ไฟท้ายนะครับ ดีไซน์แบบนี้นะครับ อาจจะเปิดให้ดู นี่ไฟท้ายดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยว LED เนาะ ด้านหลังนะครับโช้คอัพระยะยุบอยู่ที่ 150 มิลนะครับ ปรับ preload ได้ตรงนี้นะครับ ปรับ preload ได้ หมุนเอาเลยนะครับ ชิวๆ แล้วก็ตัวล้อหลังนะครับ เป็นล้ออัลลอย 17 นิ้วนะครับ รัดยางมิชลิน Pilot Road 5 เหมือนเดิมนะครับ ขนาดอยู่ที่ 180 55 ZR17 เลยนะฮะ ยางไซส์นี้ก็ถือว่าเป็นยาง BigBike ระดับกลางแล้วนะฮะที่ใส่มา ก็ถือว่าให้ยางมาดีมากๆเลยนะครับ swing arm ก็ดีไซน์เหมือนกับ รถสปอร์ตเลยนะครับนี่ดูสวยงามมากนะครับ ระบบเบรกด้านหลังนะครับ เป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับพร้อมปั๊มเบรกจากนิชินขนาดใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะครับ แล้วก็มี ABS ป้องกันล้อล็อกให้ด้วยนะครับผม โดยตัวรถรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Triumph Tiger 660 เนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงนะครับ ขนาด 660 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ มอบพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 81 แรงม้าที่ 1250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 62 นิวตันเมตรที่ 6,250 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ manual คลัตช์มือ 6 สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่ ซึ่งเขามีslipper clutch ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มอบแรงม้าได้เยอะมากๆนะครับในพิกัดนี้ character ของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแรงบิดที่สูงนะครับ ตั้งแต่รอบ ช่วงต้นออกจากกลางๆ ไปถึงรอบปลายเลยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง 3 สูบ ที่เป็นการนำเอาจุดเด่นของเครื่องยนต์ 2 สูบที่มีแรงบิดช่วงต้นที่ดี และอัตราเร่งช่วงปลายที่ดีจากเครื่องยนต์ 4 สูบออกมาอยู่ในเครื่องยนต์บล็อกเดียวนะครับ ก็คือเอาจุดเด่นของ 2 สูบกับจุดเด่นของ 4 สูบ มาใส่อยู่ในเครื่องยนต์ 3 สูบตัวนี้ได้อย่างลงตัวครับ เอาว่าคนที่ชอบรถที่มีแรงบิดที่ดีนะครับ แล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีเนี่ย เจ้าเครื่องยนต์ 3 สูบของ Tiger 660 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดว่าเป็นอย่างไร รถ Triumph ต้องกำคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะครับ กำคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วก็กดสตาร์ท เสียงเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ นุ่มๆหน่อย ประมาณนี้นะครับในส่วนของเสียงของเครื่องยนต์ของ Triumph Tiger 660 ครับ ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Triumph Tiger 660 คันนี้นะครับ ผมมีโอกาสทดสอบขับขี่ในเส้นทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ มายังเขาใหญ่นะครับ แล้วก็มีขับลัดเลาะไปตามเส้นทางพิเศษนิดหน่อยนะครับ เป็นระยะทางขับขี่รวมราวๆ 300 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตั้งแต่ขี่ในเมืองเนี่ยก็เจอรถติดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาขี่ทางไกลเนี่ยก็ได้สัมผัสสมรรถนะของตัวรถได้อย่างเต็มที่นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Triumph Tiger 660 เนี่ย เครื่องยนต์ 3 สูบของเขาเนี่ยมอบพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 81 แรงม้านะครับ ที่ 1250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 64 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที และส่งกำลังด้วยระบบเกียร์แมนนวลคลัตช์มือ 6 สปีดเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ขี่มันมากๆครับ ตัวรถเนี่ยทำอัตราเร่งตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ย ได้ดีมากๆเลยนะครับ รอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ 3,000 รอบขึ้นไปจนไปถึง 9,000 รอบเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นช่วงรอบเครื่องยนต์ที่มีอัตราเร่งที่ดีมากๆตลอดช่วงนี้เลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นรถที่มี power band ที่กว้างมากๆนะครับ ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์เนี่ยหายห่วงครับ การเร่งแซงด้วยตัวรถคันนี้เนี่ย ถ้าหากขี่ในรอบเครื่องยนต์ที่ผมบอกเนี่ย บอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับ สามารถเร่งแซงได้อย่างใจนะครับ การรีดอัตราเร่งตั้งแต่ช่วงความเร็ว 80 ถึง 120 ไปจนถึงมากกว่านั้นนะครับ สามารถทำได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เปิดคันเร่งเพิ่มนะครับ ตัวรถเนี่ยก็พร้อมพาท่านเนี่ยพุ่งทะยานไปด้วยความเร็วสูงอย่างสบายๆ ในส่วนของความเร็วสูงสุดที่ผมได้ทำการทดสอบได้นะครับ อยู่ที่ 189 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยไปได้มากกว่านี้นะครับ ทว่าเส้นทางไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะฮะ ก็เอาว่ามันขับเร็วได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยตัวรถเนี่ยเหมาะสำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วไม่เกิน 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันเนื่องมาจากว่ามันอยู่ในช่วงที่กินน้ำมันกำลังดีนะครับ แหมช่วงนี้ราคาน้ำมันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ ความเร็วสัก 120 140 เนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าขับเร็วๆถามว่าไปได้ไหม ไปได้ครับ แต่ขอแนะนำว่าเก็บเอาไว้ใช้ในการเร่งแซงจะดีกว่านะครับ ถ้าเอาไปยืนพื้นเนี่ยผมว่า แหม มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเรื่องช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของ Tiger 660 เนี่ยเป็นช่วงล่างที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานจริงโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะถนนเมืองไทยเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าคุณภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลุมเอยท่อเอยฝาท่อเอยลูกระนาดเอยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าแหมยิ่งใหญ่อลังการอื้อซ่ามากๆนะครับ ช่วงล่างเดิมๆของ Tiger 660 เนี่ยเขามี character ที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ เวลาเจอหลุมท่อบ่ออะไรพวกนี้ก็ถือว่าเก็บได้เนียนนะฮะ ตัวรถเนี่ยซับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับ เวลาเล่นโค้งเนี่ยก็ถือว่า ดีนะครับ ตัวศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยค่อนไปทางต่ำนะครับ มันไม่ได้ถึงกับว่าต่ำจ๋าๆนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวช่วงล่างเนี่ยด้วยความที่เขามีความนุ่มนิดหน่อยนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยเราก็จะเจออาการย้วยเล็กๆอยู่บ้างนะครับ ก็สามารถแก้ได้ง่ายๆ ด้วยการปรับ preload โช้คอัพด้านหลังนะครับ มันก็ช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็เอาว่าถ้าเอารถตัวเนี้ย ไปขี่เที่ยวเนี่ยเครื่องยนต์แล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยเหลือเฟือครับ ในส่วนของการขี่ในเมืองเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้กว้างมากนะครับ ตัวรถเนี่ยความกว้างอยู่ ก็อยู่ในเกณฑ์ระดับรถ BigBike ทั่วไปนะครับ อาจจะใหญ่กว่าตัว Trident นิดหน่อยนะครับ คือตัวรถเนี่ยดูทรงแล้วมันเหมือนมันจะใหญ่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันใหญ่กว่า Trident นิดเดียวนะครับ ที่ต่างจริงๆคือความสูงนะครับ ตัว Tiger เนี่ยสูงกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แต่มันก็ช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยดูหล่อขึ้นนะครับ มันดูเป็น BigBike นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ touring มากกว่านะครับ แม้ว่าทรงมันจะดูแบบ มีอายุนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันก็ ใช้งานได้ดีนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของความสบายนะฮะ ความสบายเนี่ยเป็นของที่มาคู่กันอยู่แล้วกับรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ touring แบบนี้นะครับ กายภาพของรถมอเตอร์ไซค์ touring เนี่ยเบาะนั่งจะสูง พักเท้าจะตรงกับหัวเข่าของผู้ขับ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยนั่งหลังตรงนะครับ ประกอบกับตัว handlebar ของเขาเนี่ยที่ดึงเข้าหาตัวผู้ขับขี่นะฮะทำให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยมีท่าทางการขับขี่ที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นทำให้เราขี่รถในระยะทางไกลๆได้อย่างสบายๆนะครับ อย่างในทริปนี้เนี่ยระยะทางเดินทางต่อ 1 จุดจอดเนี่ยจะอยู่ราวๆ 120 กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่มีอาการเมื่อยล้าออกมาให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ ตัวเบาะนั่งเนี่ยจัดว่านุ่มนวลมากๆ เอาว่าเรื่องท่าทางการขับขี่ของตัวนี้เนี่ยสบายนะครับ ถ้าชอบนั่งหลังตรง เน้นนั่งขับขี่ไกลๆยาวๆนานๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ขี่ในเมืองเนี่ยผมก็แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าเบาะนั่งยิ่งหลังตรงเนี่ยยิ่งขี่ง่ายนะครับ ไอ้รถทรงหมอบๆเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ามันหล่อเท่นะฮะ คือขี่ไปไหนใครก็มองนะโอ้มันเท่เหลือเกินนะครับ แต่ถ้าขี่นานๆเนี่ยบอกเลยหลังเคล็ดหลังยอกแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นรถทรงนี้เนี่ยขี่ยังไงก็ไม่เมื่อยครับ ในส่วนของระบบเบรกติดรถนะครับ จัดได้ว่าแหม over spec นี่บอกงี้เลยนะครับ เบรกติดรถเนี่ยที่ให้มานะครับ ปั๊มเบรกเป็น 4 pot นะครับ ดิสเบรกคู่ด้วยนี่มันเกรดน้องๆรถซูเปอร์ไบค์แล้วนะครับ แต่มาอยู่ในรถไซส์ 660 cc แถมเป็นรถ touring อีก บอกเลยเบรกเขาเนี่ยเหลือเฟือมากๆนะครับ เบรกเนี่ยเรียกได้ว่ากดจึ๊กกดจึ๊กเนี่ยหน้าทิ่มเลยนะครับ ถามว่าทำไมให้เบรกมาแรงขนาดนั้นนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า ยิ่งเบรกดีนะครับ เราก็ยิ่งใช้แรงในการกดเบรกน้อยลงนั่นเองครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องโหเบรกฉุกเฉินกำ4นิ้วกดตึ้งเข้าไปไม่ต้องนะครับ อันนี้กดกรอเบรกธรรมดาเนี่ยแหละฮะ ระยะเบรกก็เรียกได้ว่าสั้นสั่งได้ดังใจอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของรถที่ให้ระบบเบรกดีๆ แบบนี้มา
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Tiger 660 เวอร์ชันติดกล่องนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปเขาแถมการ์ดแฮนด์มาให้ เพื่อที่จะว่าติดกล่องแล้วมันอยู่ในระยะของตัวรถนะครับนี่มองไปด้านนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล่องเนี่ยจะอยู่ในระยะของการ์ดแฮนด์อยู่นะครับ นี่ กล่องของแท้ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ติดตั้งเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเลย นะฮะ ที่ใช้งานก็ง่ายนะครับ เปิดตรงนี้นะครับนี่ ออกมาแล้ว ก็จุของได้เยอะนะครับ ในนี้ใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้สบายๆนะฮะใส่ของได้อีกเพียบ ปิดก็ปิดง่ายๆนี่แค่นี้เองเรียบร้อย ในส่วนของสีสันนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน มีสีเงิน สีแดง และก็สีน้ำเงิน
โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Triumph Tiger 660 คันนี้นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบทัวริ่งที่เหมาะทุกการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือจะเอาไปขี่ท่องเที่ยวออกทริปเนี่ยก็ทำได้ในคันเดียวนะครับเพราะเขาเป็นรถที่ ขับขี่ได้ง่ายนะครับแล้วก็มีพละกำลังเหลือเฟือด้วยนะครับราคาวางจำหน่ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับเป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่นะครับแล้วก็มือเก่านะฮะ ขี่คันนี้ผมตอบเลยว่าขี่ได้นะครับเพราะเป็นรถที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ แล้วก็มีกำลังเหลือเฟือด้วย แต่สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่กับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าให้ฝึกกับรถมีคลัตช์มาก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นคนที่มีพื้นฐานการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์อยู่แล้ว ตัว Tiger 660 คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ไปดูตัวจริงได้ที่โชว์รูมรถจักรยานยนต์ Triumph ครับ ราคาก็ 359,000 บาท และสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารทั้งวงการรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Autospinn ของเรา รวมถึงทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Autospinn ครับ วันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ